ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะก็ พาสมาชิกนะฮะมาดูสูตรนะฮะหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวแบบเดินยาวๆเลยนะฮะสำหรับสูตรอันนี้ก็คือสูตรนะฮะ2ตัว มา1ตัวอันนี้ก็คือผลออก นะครับ ก็เดี๋ยวมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกช่วงท้ายๆกันด้วยนะฮะสูตร10ล่างนะฮะไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยล่างนะ10ล่าง2ตัวมา1ตัว แล้วก็มาต่อกันด้วยสูตรที่2ในคลิปนี้เด่นล่างแบบ2ตัวมา1ตัวนะสูตร นะครับ2ตัวมา1ตัวอันนี้จะเป็นสูตรระยะสั้นๆนะสมาชิกนะเข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 5งวด นะแค่นี้นะครับสำหรับสูตรที่2เนี่ยเพิ่งหัดเดินนะแต่สูตรแรกนี้หลัก10ล่างนี้เดินยาวๆเลยนะครับ ก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีคิดวิธีทำเหมือนเดิมนะสมาชิกนะก่อนอื่นผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับช่องแอดทร ชาแนลนะครับช่องใหม่ของแอดทอนเองฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยนะฮะ ก็ <coughs> ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ยังไม่ทิ้งช่องใหม่ของผมช่องแอดทร ชาแนล นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเด้อสมาชิกเด้ออย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ อ่ะ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะสมาชิกนะคำเตือนนะฮะ ทางช่องนะเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลนะสมาชิกนะผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกนะครับ แยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย ครับสมาชิกนะ อ่ะ ตอนนี้นะสมาชิกนะฝนตกอย่างหนักเลยนะข้างนอกนะถ้ามีเสียงนะเสียงฝน นะครับถ้ามีเสียงฝนยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะฮะวันนี้มากับสายฝนเลยถึงว่านะฮะวันนี้ อบอ้าวซะเหลือเกินนะสมาชิกนะอบอ้าวซะเหลือเกินฮะโอ้พายุเข้าลมแรงเลย ฮะสมาชิกได้ยินไหมฮะเนี่ย <laughs> วันนี้มากับเสียงสายฝนเลยนะสมาชิกนะ <coughs> อ่ะ นะครับถ้ามีเสียงฝนยังไงก็ นะกราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะ ครับ เอามาดูฮะสูตร10ล่างนะ ครับ10ล่าง2ตัวมา1ตัว นะครับสมาชิกนะตามสูตร นะ อ่ะงวดแรกนะ สูตรที่งวดแรกนะสูตรได้เลข0กับเลข1นะพอดอก06นะอ่ะ เลข0นะสมาชิกนะก็มาที่ นะหลัก10ล่างนะถูกเป็นงวดที่1นะตามสูตรนะสมาชิกนะถูกเป็นงวดที่1อ่ะไฮไลท์สีไว้หน่อยครับ เอามาต่อกันสูตรที่2เอ้ยงวดที่2นะฮะ สูตรได้เลข0กับเลข1ฮะ ผลออก02ฮะอ่ะงวดนี้ก็ เลข0นะสมาชิกนะเลข0มาที่หลัก10ล่างอีกนะ ไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยนะสมาชิกนะมันเป็นสูตรหลัก10ล่าง ครับ <coughs> งวดที่2เอามาต่อกันงวดที่3นะงวดที่3สูตรหลัก10ล่างได้8กับ9นะผลออก92งวดนี้เลข9ก็มาที่หลัก10ล่างตามสูตร นะครับถูกเป็นงวดที่3ครับถูกงวดที่3ตามสูตร <coughs> โอ้โหฝน โอ้โหบ้านพังบ้านพังถ้าเป็นแบบนี้ <laughs> โอ้โหหมาอย่างแรงเลยฮะข้างนอกอ่ะมาต่อกันนะ งวดที่4นะฮะสูตรหลัก10ล่างได้5กับ6นะฮะ ผลออก61นะสมาชิกนะผลออก61ก็ <coughs> เลข6นะมาที่หลัก10ล่าง ครับมาที่หลัก10ล่างก็ถูกเป็นงวดที่4นะฮะถูกเป็นงวดที่4นะสมาชิกนะถูกงวดที่4ตามสูตร ครับ <coughs> หลัก10ล่างครับ อ่ะ มาต่อกันนะฮะ ต่องวดที่5นะสมาชิกนะต่องวดที่5สูตรได้เลข5กับเลข6นะผลออก53นะผลออก53อ่ะ5มาที่หลัก10ถูกเป็นงวดที่5ถ้าเสียงผมนะจะดังไปนะเพราะว่าตอนนี้ผมพูดแข่งกับฝนนะผมกลัวสมาชิกไม่ได้ยินเสียงผมนะผมจะอาจจะ พูดเสียงดังไปหน่อยถ้ามันเสียงดังก็ลดวอลลุ่มโทรศัพท์ของท่านลงนะ ลด <laughs> วอลลุ่มลงเอานะครับเพราะว่า <coughs> พูดแข่งกับสายฝนนะกลัวมันซ่ากลัวมันไม่ได้ยินไม่ค่อยชัดนะเอามาต่อกันงวดที่6นะสมาชิกนะงวดที่6สูตรหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้เลข1กับเลข2พอดอก14ครับ เลข1ก็มาที่หลัก10ล่างนะก็ถูกเป็นงวดที่6นะถูกงวดที่6นะสมาชิกนะถูกงวดที่6ตามสูตร หลัก10ล่างไม่เกี่ยวกับหลักหน่วยนะครับ เอามาต่อกันงวดที่7นะฮะผมจะให้ดู7งวดนะฮะอยากรู้ว่าสูตรมันเดินยาวขนาดไหนเดี๋ยวผมแจกสูตรแล้วสมาชิกลองไปย้อนดูได้นะฮะ สูตรหลัก10ล่างงวดที่ผ่านมา4ได้4กับ5นะพอดอก4 2เอานี้เลข4ครับก็มาที่หลัก10ล่างนะถูกเป็นงวดที่7นะย้อนให้ดู7งวด นะสมาชิกนะ <coughs> เดี๋ยวผมจะแจกสูตรสมาชิกลองไปย้อนดูเด้อว่าจะเข้ากี่งวดจริง ครับ อ่ะไปย้อนดูหลัก10ล่างนี่ฮะวิธีทำง่ายๆเลยนะสมาชิกนะวิธีทำหลัก10ล่าง ครับ หลักสิบล่างวิธีทำครับ นำหลักหน่วยบนนี่บวกกัน7ครั้งเลยนะเอาตำแหน่งเดียวเลยสำหรับสูตร10ล่างนี้นะง่ายๆเลย หลักหน่วยบนนะหลักหน่วย3ตัวบนเนี่ยนะบวกกัน7ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่แล้วอย่าลืมมาบวกด้วย6คงที่ด้วยนะสมาชิกนะเอาไปบวกกันดู3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก3ลงท้ายเลข2นะ2บวก3ได้5 5บวก3ได้8 8บวก3ลงท้ายด้วยเลข1 1มาบวกเลข6คงที่ก็จะลงท้ายด้วยเลข7หลัก10ล่างตำแหน่งแรกเป็นเลข7 7บวกเพิ่มไป1แต้มก็ได้เลข8นะสมาชิกนะเอาหลัก10ล่างแคปสูตรไว้ได้เลยสูตรง่ายๆได้เลข7กับเลข8นะงวดนี้นะสมาชิกนะ เอาใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำนะครับ7กับ8จะมาที่หลัก10ล่างหรือเปล่าก็ฝากสมาชิกพิจารณาตามสูตรเอานะสมาชิกนะ อ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะ10ล่างเดี๋ยวผมมาเทียบให้ดูทั้ง2สูตรช่วงท้ายๆนะ10ล่าง วันนี้ได้7กับ8เด้อสมาชิกเด้ออ่ะฝากสมาชิกพิจารณา สูตรหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวนะฮะ งวดประจำวันที่1/9/65ฝากสมาชิกด้วยนะสมาชิกนะ7กับ8จะมาสักตัวไหม นะถ้าผมชอบเลข7นะสมาชิกนะ ครับที่หลัก10ล่างนะอ่ะก็ลองลุ้นดู นะ อ่ะมาต่อกันกับสูตรเด่นล่างแบบ2ตัวมา1ตัวนะจะเป็นสูตรเดินระยะสั้นๆประมาณนี้แหละสมาชิกนะ ครับเอามาดูงวดแรกนะสูตรเด่นล่างแบบ2ตัวมา1ตัวได้เลข8กับเลข9นะพอดอก92มาได้ทุกหลักนะ2ตัวนี้ นะ อ่ะ9มาที่หลัก10ถูกเป็นงวดที่1นะ งวดที่2นะสูตรเด่นล่างแบบ2ตัวมา1ตัวได้เลข0เลข1นะพอดอก6 1อ่ะ1อ่ะก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่2ตามสูตรนะครับ อ่ะ สมาชิก สูตรนะครับมันมีเข้ามีหลุดนะครับผมขอเตือนสมาชิกไว้เลยนะฮะ สูตรมันมีเข้ามีหลุดนะสมาชิกถ้าไม่ชอบมองผ่านๆไปถ้าชอบก็นำไปใช้นะฮะไม่ชอบก็มองผ่านไปเด้อสมาชิกเด้อผมทำให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเพราะผมก็มีคำเตือน นะครับให้สมาชิก นะ เตือนไว้อยู่เสมอว่ามันเป็นเพียงแนวทางนะถ้าชอบวิธีคิดวิธีคำนวณแบบผมนี่ก็ยังไงผมก็ขอฝาก ช่องผมไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับแล้วกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงไปด้วยนะครับสมาชิกนะอ่ะงวดต่อมา สูตรได้เลข4เลข5นะมาได้ทุกหลักที่10หน่วยล่างพอดอก53อ่ะวันนี้เลข5ก็มาที่ หลัก10ล่างนะถูกเป็นงวดที่3ครับ อ่ะงวดที่4นะสูตรได้เลข0เลข1พอดอก14อ่ะงวดนี้อ่ะ มาที่เลข1มาที่หลัก 10ล่างอ่ะดูกันดีๆนะฮะ4งวดมาที่ แถวที่2นะครับ4งวดมาชอบมาแถวที่2นะ เอางวดที่5ก็คืองวดที่ผ่านมาฮะสูตรได้4กับ5พอดอก4 2เอางวดนี้มาที่ สูตรที่1นะฮะไอ้แถวที่1นะฮะก็คือเลข4ที่หลัก10ล่างอ่ะถูกเป็นงวดที่5 5งวดรวดนะฮะ5งวดซ้อนๆสำหรับสูตรนะฮะเด่นล่างแบบ2ตัวมา1ตัว ครับอ่ะงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหน ฮะไปดูวิธีทำกันนี่ฮะวิธีทำง่ายๆเลยสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะครับ วิธีทำนะฮะ นำหลักหมื่นเอ้ยไม่ใช่นำหลักพันบวกกัน2ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลัก10ล่างอีก2ครั้ง บวกกัน2ตำแหน่งนี้นะบวกกันตำแหน่งละ2ครั้ง ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะสมาชิกนะ มาบวกกันดูนะ1บวก1ครับได้2นะ1บวก1ได้2 2บวก4ก็ได้6นะ6บวก4นะครับ6บวก4ก็จะลงทันเลข0 0บวกเพิ่มไป1แต้มก็จะเลข1งวดนี้ สูตร เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวได้เลข0กับเลข1อันนี้บวกเพิ่มเป็น1แต้ม แคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกเดี๋ยวผมจะไปเทียบดูกับสูตรหลัก10ล่างเมื่อกี้นี้นะไม่ชนกันจับเป็นคู่ชุดเลยนะสมาชิกนะ ง่ายๆเลยสำหรับ2สูตรนี้ถ้าไม่หลุดทั้ง2สูตรนะ ครับก็จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวไปดูกันนะ แคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะ ไปดูวิธีทำกัน ครับ ไปเติมกัน <laughs> ได้0กับ1งวดเนี้ย นะครับ <coughs> งวดประจำวันที่ ครับ 1/9/65 เทียบให้ดูทั้งสองสูตร ครับนี่ฮะ มันไม่ชนกันอันนี้หลักสิบล่างนะ2ตัวมา1ตัว ถ้าสูตรนี้ เด่นล่างแบบ2ตัวทั้ง2สูตรนี้แหละถ้ามันไม่หลุดจับเลยฮะ70 71แบบตรงๆนะอันนี้เพราะมันเป็นหลักสิบล่างอยู่แล้วฮะ70 71แล้วก็80 81ก็ได้2คู่ชุดนี้ได้4คู่ชุดนะสมาชิกนะ4คู่ชุดแบบตรงๆนะสมาชิกนะก็ลองดูนะครับลองดู นะว่าจะมาหรือเปล่าเพราะว่างวดนี้สูตรมันไม่ชนกัน ครับ งวดก่อนหน้านี้สูตรมันชนกัน ที่เลข4งวดก่อนหน้านู้นชนกันที่เลข1งวดก่อนหน้าชนกันที่เลข5งวดก่อนนู้นไม่ชนก็ออก61งวดก่อนนู้นชนกันที่เลข9ก็ออก92เนี่ยตามนี้เลยนะสมาชิก งวดนี้ไม่ชนเนี่ย70 71 80 81จะมาหรือเปล่าก็ฝากสมาชิกพิจารณาเด้อสมาชิกเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไร ฝากสมาชิก ติดตามด้วยนะสมาชิกอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะสมาชิกนะครับ ช่วย นะครับสนับสนุนช่องใหม่ของผมด้วยนะช่องแอดทอนตำราพารวยนะครับก็จะมีสูตรดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกัน ตลอดปี 2565 นะสมาชิกนะก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ